ชุมทางศรีราชา บางละมุงบางพระแหลมฉบัง ไฟมาแล้ว
รถไฟอ่ะ
นั่งรถไฟเป็นไงบ้างครับ อันนี้ครั้งแรกใช่ไหม
ไปเราไปซื้อตั๋วกันดีกว่าไปครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกใช่ไหม เราเดินไปซื้อตั๋วครับ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วรถไฟกัน เราจะไปซื้อตั๋วพัทยากัน ไปเลยไปเลย นี่นะมีอยู่4ขบวนนะครับ283 284 997 998ประมาณนี้ นั่งรถไฟ
นี่
คือ
เขาจ่ายตังค์แล้วนี่เห็นไหม
นะ
15 บาท
15 บาทนี่ 15 บาท
15 บาทค่ะ คนละ 3 บาท
คนละ3บาทเหรอ คนละ3บาทเนาะ ว้าว โชว์ตั๋วหน่อย
อ๋อ
โชว์ตั๋วหน่อย
รถแน่นนะ
ว้า
รถจะแน่นหน่อยเพราะว่าคนเดินทางเยอะ
ว เราจะแน่นหน่อย
อันนี้ 15 บาทนะ
โอเค
เราจะไปเที่ยวบางละมุงพัทยานะคะโอเคค่ะ
บางละมุงพัทยา
ดีใจไหมคะเด็กๆ
ดีใจไหม
ไปกันเลย
ไปกันเลย เด็กๆตื่นเต้นมากเลย เห็นรถไฟใช่ไหมครับ ตื่นเต้นมากเลย ครั้งแรกของเด็กๆครับ รถไฟ ย้อนวันวานกัน จริงๆผมก็เพิ่งครั้งที่2นะ เพิ่งเคยนั่งรถไฟ ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมาก
โอเค ครั้งแรกของเด็กๆ ครั้งแรกของเด็กๆ ไปเลยจะไปดูรถไฟกัน
เรามาขี่รถไฟปูนปูน
ไปขี่รถไฟปูนๆ ไปเร็วไปเร็ว เพื่อนเยอะ เพื่อนเยอะ จุดแรกเราอยู่ที่ชุมทางศรีราชาใช่ไหม ว้าว
เดี๋ยวเราจะไปลงบางละมุง
เราไปนั่งรถไฟคัดแรกบางละมุงเนาะ โอเคครับ
บางละมุงแล้วก็ไป
ไป
ไปไหนต่อ
พัทยา
ไปพัทยา วันนี้เราจะนั่งรถไฟ
เดี๋ยวเราจะไปขี่รถไฟลอย
มาแล้วครับ 10:12 นาทีครับผม จากชุมทางศรีราชาไปจุกเสม็ดครับ เรา
สถานีกรุงเทพปลายทางสถานีจุกเสม็ดครับ สำหรับสถานีความประสงค์เดินทางไปสถานีบางละมุงพัทยา
มาแล้วครับมาแล้วคร บ
พัทยาใต้ตลาดน้ำสี่ภาคบ้านห้วยขวางยานสาวรารามสวนนงนุชเขาชีจันทร์บ้านบึงกาหลวงอู่ตะเภาและปลายทางสถานีจุกเสม็ดมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วรอการโดยสารชานชาลาทางที่หนึ่ง
ระวังนะ ระวังนะ
มารถไฟมารถไฟ เฮ้ยเดี๋ยวเขาจับเราไม่เอาไป นั่งเนี่ยเห็นพี่เขานั่งไหม
ครับ รถไฟรอรถไฟก่อนนะ ไฟมาแล้ว เอ้จอดแล้ว
อุ้ยดูแม่ขนลุกเลย แม่ขนลุกเลย เต็มอ่ะ
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนรอก่อนเราได้นั่งแน่นอน
นั่งไงเขาลงหนูไปดูตรงที่เขาลงค่ะลูก
ได้นั่งแน่นอนตรงที่เขาลงน่ะเราไปนั่งแน่นอน
ไปเลยไปเลย
สถานีชุมทางศรีราชาที่นี่สถานีชุมทางศรีราชา สถานีผู้โดยสารลงจากรถตรวจสอบสิ่งของสัมภาระท่านนำลงรถครบถ้วนถูกต้องครับที่นี่สถานีชุมทางศรีราชาครับ
ไปไหน
ขึ้นนี่ขึ้นนี่เป้เป้
รถประเภทชานชาลาคันที่1ติดหน้าสถานีขณะนี้นะครับขบวนรถโดยสารธรรมดาเที่ยวขึ้นขบวนที่283รับส่งผู้โดยสารจาก สถานีกรุงเทพปลายทาง
ขึ้นลูกพี่กายยืนขึ้น วันนี้พี่กายไปไหนครับ
ดีดูดูดู
มาเที่ยวพัทยา พี่กายจะไปเที่ยวสวนน้ำพัทยาครับ เห็นไหมนี่คือการนั่งรถไฟครั้งแรกของพี่เอ็มพี่กาย
ครั้งแรกของแม่นี่แหละ
ครั้งแรกของแม่เปิ้ลด้วย
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นมากขนลุกเลย
สนุกไหม ความรู้สึกเป็นไง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้นจริงอันนี้คือเรื่องจริง
สนุกสนุกเนอะ
พ่อยืน ดูพ่อโจสิ
เอ๊ะดู
สนุกไหมครับ
นี่แบบนี้สนุกมากค่ะ
สนุก
อุ้ยน้องมาเห็นอยู่ มันร้อนอย่างนี้นะถ้ามันขี่รถตอนเย็นมันจะร้อนแบบนี้ถ้าขี่รถนั่งรถไฟมัน
เอาลง
มันยืนดูไหมยืนดูไหม
จะร้อนนะครับ ยืนไหมพี่กายยืนกับยายนี่
ยืนดูเออยืนเลยยืน
ยืนขึ้นเลย โอเค
ได้
ยืนตรงนี้
แม่ก็มานั่งนี่ให้น้องเขา
จะนั่งเหรอมันไม่เห็นอยู่ดี
เห็น
ได้นะได้นะ
น้องถือตั๋ว
พี่กายได้ไหมคะ
ฮะ
มันร้อนแบบนี้แหละ
ถอดก็ถอด
ที่ช่วยอยู่กับแม่ผมอยู่โอ้มันดังยังไงลูก
โอ้มันมีเสียงไหมบิ๊ก
เออมันชึกกระฉักชึกกระ
รถไฟมันดังยังไงลูกมันก็ดีเรือนเก่าอยู่เด้
แม่นบ่
แต่กี้มันบ่อหนุ่มเลยเนี่ยมันเป็น
บ่เป็นจังซี่บ่
บ่อพนักพิง
เป็นบ่ไม้แม่นบ่
เป็นบ่อไม้แข็งๆแต่สาวซ้ำหน่อยเป็นไหม
อ๋อ แม่นบ่
เดี๋ยวนี้ก็54 ปีครับผมครับครับครับกำลังไปแล้วครับ
แม่นบ่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้นี่จะกลายตื่นเต้นมากเลย เราไปลงสวนน้ำพัทยากันบอกพ่อว่าจะลงสวนน้ำพัทยานะพ่อ
ไปไหม ไปสวนน้ำเนาะ
สวนน้ำพัทยาครับ พัทยาปาร์คครับ ตื่นเต้นไหมลูก
เอ็มเป็นไงบ้าง
ครั้งแรกของเนี่ยถึงบ้านนิชาแล้วเนี่ย
รีวิวนั่งรถไฟครั้งแรก
นี่มันลอดใต้สะพานบ้านเราแล้วนี่
ในชีวิต สนุกมาก
นี่มันลอดสะพานบ้านเราแล้วที่บ้านเราอยู่
อ๋อตรงนี้บ้านเราใช
บ้านเราครับเดี๋ยวมาตรงนี้
่
ถึงบ้านเราแล้ว
ไปดูกันครับ
อุ้ย
โอ้
มีพูดเอาจริงๆมันมีจริงๆด้วยนะพูดเนี่ย
คุณมันมีกระจิกกระจัดก็มีจริงๆนะ
รถไฟปูนปู
นี่ไง โอ้ว้า
ว้า
ว
ไอ้ตรงนั้นไงเธอ ตรงแหลมฉบัง
ใช่ไหม พี่เข้าใจดี
นะ คืออะไรอ่ะ
โอ้เบิ่งหน้าก็ขี่รถไฟ
โอ้ดูหน้า
<laughs>
ทำหน้าแล้ว
เออ
ทำหน้าอะไรอ่ะ
เอ อคือเป็นจั่งซั้น
ฮะทำหน้าอะไร
ตื่นเต้นเหรอลูก ตื่นเต้นเหรอ อ่านี่คือการนั่งรถไฟครั้งแรกของพี่กาย
อ่ะสองทางไกลสองทางไกล สองทางไกล
ดู ข้างนอกด้วย
พูนพูนทั้งนั้นอ่ะ
นั่งรถไฟครั้งแรกพร้อมลูก
<chuckles>
นั่งรถไฟครั้งแรกพร้อมลูก
ใช่ไหม
ครั้งแรกในชีวิต พร้อมลูกลูกก็ครั้งแร
<chuckles>
ก
ไม่ได้ครั้งแรก
ตอนเด็กๆพ่อก็นั่งแล้วนะแต่พ่อจำไม่ได้
พ่อเคยนั่ง
พ่อจำไม่ได้ตอนนั้นน่ะพ่อนอนอย่างเดียวเลย
ตรงนี้มันเป็นทางอะไรแล้วเนี่ย
จะถึงโลโก้แล้วเหรอ
น่าจะถึงโลโก้แล้ว
น่าจะถึงแล้วมั้งยาย
มันใกล้จะถึงโลโก้หรือยัง
ใช่ ตะเคียนเตี้ย
เห็นถึงแล้ว ตะเคียนเตี้ยก็ถึงแล้ว
เราลงไหนวะเนี่ย
เนี่ยเราก็ลงนี่แหละ
ตรงนี้เหรอ
เราลงตรงนี้ใช่ไหม
เปียเขาลงนี่บ่
แหลมฉบังเหรอ
บ่ตะเคียนเตี้ย
เราจะลงไหน
บ่ลงนี่เห็นบ่
ใช่ เย่เราจะลงแล้วใส่เท้าพ่อบ่าวมารอแล้วเราจะไป
พ่อบ่าวมารับเราแล้ว
บางละมุง
แล้วก็ขึ้นอีกทีหนึ่งอ่ะ
ขอบคุณมากนะครับ <chuckles> ขอบคุณครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ ไปลูกไปโอเคลงแล้วครับลงแล้วลงแล้วลงแล้ว อึ๊บ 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 มาพี่บิ๊กมา ถึงแล้วครับผมดีใจไหม ดีใจไหมดีใจไหม
ถึงแล้วค่ะ
ครับถึงแล้วลูกถึงแล้วถึงแล้ว
ขบวนรถเที่ยวนี้เริ่มจากสถานีบางละมุงจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร้ที่สถานีพัทยาเป็นสถานีต่อไปขอบคุณครับ
ถึงแล้วถึงแล้วเย้ เย นั่งดูลูกนั่งดูนั่งดูนั่ง ถึงแล้วถึงแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บางละมุงแล้ว บ๊ายบาย
แค่นี้พอไม่นั่ง
บ๊ายบาย
พ่อมารับแล้วไปพ่อมารับแล้วไปพ่อบ่าว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปค่ะไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
โอ้เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปตรงนั้นเดี๋ยวค่อยขี่ใหม่เดี๋ยวค่อยขี่ใหม่เดี๋ยวค่อยขี่ใหม่พ่อบ่าวมารับแล้วเราจะขี่ตรงนั้นกัน ครับบ๊ายบาย
ไปแล้ว บ๊ายบาย
แล้วค่ะภารกิจวันนี้จบแล้ว
ไปแล้ว
แล้วเราจะไปสวนน้ำ
ไปแล้วไปแล้ว
ก็ดีอยู่นะ ไม่หมายถึงว่า
เอารีวิวหน่อยครับเป็นยังไงบ้าง
ดีโอเค
นิ่มไหม
โอเค
นิ่มดีเนาะ
นิ่มนิ่มนิ่ม
มันไม่กระโดดไม่เหมือนแต่ก่อน
เร็วด้วยเนาะ
แต่ก่อนไม่ดังกระ
ถึงไหนแล้วนี่ ถึงแล้วนี่ ไปเที่ยวมาสั่งพอว่าเห็นไหมบอกว่าไปลงพัทยาหรอก
บอกว่าลงพัทยาไม่เชื่อ
ไม่เนี่ย